คาดเกินฝันมากว่าวันหนึ่งเราจะมาเล่นดนตรีที่MRT นะครับเพราะแต่เดิมผมเป็นคนใช้งานอยู่แล้วเดินทางที่ MRT ตลอดนะครับ แล้วก็วันหนึ่งเรามาร้องเพลงมันก็รู้สึกว่า เราได้ เอาสิ่งที่รักแล้วก็มายืน มาตรงนี้แล้วก็ เหมือนเราได้มาเจอผู้คนที่เป็นพวกเดียวกันกับผมจริงๆคนที่ใช้ชีวิตจริงๆนะครับผมรู้สึกว่าทุกคนคือ เป็นพวกเดียวกันกับผมผมก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝันนะครับจนวันนี้นะครับ มันก็มาถึงที่ เราก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนก็มีฝันมีความ สิ่งที่ตัวเองอยากทำมีครอบครัวที่รักเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคน ต้องมีวันที่ทำให้คนรอบข้างเรามีความสุข แน่นอนนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมก็เป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งที่ มีโอกาสได้มีสิทธิ์ ร้องเพลงเพื่อบรรเทาความทุกข์ได้บ้างนะครับหวังว่าทุกคนจะแบบว่า enjoy แล้วก็บรรเทาความทุกข์ความเหนื่อยล้ากับการทำงานบ้างนะครับผมก็ขอเป็นอีกกำลังใจหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนถ้าเป็นลูกเป็นหลานเป็นเพื่อนเป็นน้องเป็นพี่ เป็นพวกเดียวกันกับทุกคนทุกคนที่เดินไปเดินมาเนี่ย นั่นคือตัวผมจริงๆผมได้ เป็นผมจริงๆที่ใช้ชีวิต จริงๆเพราะฉะนั้นผมได้มาเป็นนักร้องแล้วผมก็ ขอเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่มีโอกาสได้เยียวยาจิตใจของพี่ๆแล้วกันนะ ขอบคุณมากครับ